อีกประการหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนตามนโยบายก็คือประชาชนสามารถรับบริการวัคซีนได้ตามสมัครใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามสถานพยาบาลที่ทางคณะกรรมการโรคจังหวัดกับคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครกำหนดโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับสามารถรับบริการได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านรวมถึงรพสตซึ่งมีการกระจายวัคซีนไปแล้วขณะนี้เรามีวัคซีนที่อยู่ในมือแล้วก็มีสัญญาซื้ออยู่ทั้งหมด สี่สิบสอง ล้านโดสนะครับงั้นก็ให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าวัคซีนมีเพียงพอโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ยเรายังแนะนำให้ฉีดทุก สี่ เดือนอยู่หลังจากนี้ไป ที่เราคาดหวังว่าจะมีการฉีดวัคซีนเหมือนไข้หวัดใหญ่ก็คือปีละครั้งเนี่ย ขณะนี้ข้อมูลทั่วโลกยังไม่มีใครสามารถออกคำแนะนำแบบนั้นได้แต่คาดว่านะครับในระยะต่อไปน่าจะฉีดสักปีหนึ่ง หนึ่งถึงสองครั้งทั้งนี้ขึ้นกับสองปัจจัยปัจจัยแรกถ้าเกิดเชื้อไม่มีการกลายพันธุ์ไปอย่างมากมายนะครับน่าจะเพียงพออันที่สองก็คือว่าในเรื่องของวัคซีนรุ่นใหม่ๆที่มันจะสามารถครอบคลุมได้ดีขึ้นนะครับแม้ตอนนี้ยังยืนคำแนะนำเดิมอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข้อมูลใหม่หรือเหตุการณ์ใหม่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยคณะอนุกรรมการสร้างเสริมโรคจะรีบออกคำแนะนำมาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ